แถวเลยสองแถวเลยแถวละ8ครับ แถวละ8สองแถว16แท่นนะครับ
ต่อเลยนะครับผม
เอาเสื้อมาลูก เอาป่ะ
ของที่จะมันฝากก็ฝากมาขายครับ
แถวยาวมาก แถวยาวมากโอ้โห เราจะไปไหน เล่นของเล่นไป
อันนี้ก็อยู่เมืองไทยที่หลังแตก ออกต่างประเทศหน่อยแต่แหละชื่อพิซซ่า
โอ้
เป็นปลากายไหมจ๊ะ
ไหนอ้วนเลยช้าเลย
ไประวังมาริมองตาขวาง
ร้านนี้ร้านนี้อร่อยมากเนี่ย5 บาท
ค่ะเป็นไงบ้างพี่หมา
ไปไหมคะกินกวนปลาไก่ทอดก็มีจ้า เอามาสั่งได้ไหมจ๊ะ ซื้อหน่อยซื้อหน่อย แล้วก่อนจ้า
รถไม่เป็นอะไร
มาดูมาดูลูกมาดูมาดู กัดเจอแพะ
เอานมปะ เอาปะล่ะ มันหิวอยู่ป่ะเรานมอ่ะ
เอาได้นะจ๊ะหิวได้หิวทุกตัวจ้า ไปเล่ไปเล่
เท่าไหร่คะ
ไปแล้วแขกลงไป
กดละค่ะ
ไปเล่ไปแล้วข้าวปลา
เท่าไหร่
คนละ20ค่า3 ขวด50ค่ะ
กัดนี่
กัดเร็วให้มันเร็ว
นี่ เอาให้
แกไม่ต้องกลัวลูกไม่พอมันตัดไปแล้วอ่ะ บูจ๋าบูถือมันลูกบูถือมันบูถือมันลูก อุ้ยน่ารักอ่ะ บูถือแน่นๆนะลูกถือแน่นๆนะ บูถือไว้ก่อนบูถือไว้ก่อนโอ๊ยโอ๊ย
ไม่เลยเหรอ
หมดแล้ว
อ้าวแพะตัวนี้ไม่กินเหรอ
ไหนเอ้ยหนูไม่ใช่อันนี้นี่แพ้นะ
ตอนตัวลูกก็น่ารัก กัดไม่กล้าจับแพะจับดิจับดิจับดิ จับดิจับดิ
มองหน้าเลย ค่ะมองหน้า
กดยัง ไปต่อเร็ว มืดแล้วไปตรงนู้นไปถ่ายตรงนู้นใหม่
สามตัวจบแล้ว เดี๋ยวเขามา เอาปลาอยู่ด้วยตัวนึงนะปลาใครอะตรงเท้านาจะเหยียบแล้วเนี่ย ไม่หน้าเลย แบบจริงแบบดูแล้วไม่เหมือน
พี่เขาถ่ายคลิปเหรอวะ
พี่เล็งตัวใหญ่ก่อน พี่ถ่ายคลิปเหรอ
บุกาป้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 า
ป๊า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 
เดี๋ยวพี่ก็ได้เพื่อน
เอาตัวใหญ่
ได้แล้ว
ตัวใหญ่ไปนู่นไปดูกระต่ายไปดูต่ายไปดูต่าย
พี่เรา
ไปดูกระต่ายตรงนู้นไป
ปลามันจะเอาอุ้ยอันนี้ตาเดียวไม่เอา
ป้าแล้วครับ แยกกันแล้วถ่ายแล้วบอกแล้วบุญข้ามมาทางนี้เร็วบุญข้ามมาทางนี้
กัดนี่เอา นี่ กินเองเลย
ขอป้อนหน่อย
อย่าข้าม
ป่าให้อ้วนมาด้วย
นี่มันสิลูก เย้ เก่งเก่งเก่งเอานี่
เย้ แป๊บนึงนะรอแป๊บ เบาๆนะ เฮ้ยมันหิวอ่ะ
เย้
เย
เก่ง้ อันนี้คุณกัดนี่
เออหั่นบางอยู่แล้วบางที่มันแบบโคตรหนาเลยบางที่
แล้วเขาได้เลย ขอกินหน่อย
เอ้ยอยู่น้องป้อนอยู่อ่ะ หล่นแล้วหล่นแล้ว นี่คุณกัดนี่
เอาเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
คุณกัดนี่คุณกัดนี่
เบื่อแล้วเธอ
อะไร องุ่น Slurpee คุณกัดกิน Slurpee คุณกัดกิน Slurpee
เลยนะ มาอ้วนมา